สาวมมสคนสวยของเรานะคะ มาฝากแม่แม่ เอฟ ซี เลยนะ บอกว่าอยากเป็นดาราใช่ไหมเออ น่ารักที่สุดเลย ช่างว่าวช่างเจรจา อยากเป็นดารา <laughs> อืม น่ารักมากๆเลยพ่อพ่อแม่แม่เอ้ย คนน่ารักของเรา หน้าตาสดใสนะคะ ขวัญใจมหาชน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ อืม สาวน้อยคนเก่งของเรา นักสู้หัวใจแกร่งนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ น่ารักเป็นที่สุดเลยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ <laughs> อยากเป็นดาราว่าซ่านนะคะ เข้าใจพูดนะคะ แอมน้อยของเรา รถถังน้อยใช่ไหม <laughs> น่ารักมากเลย คนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> น่ารักนะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่ แม่แม่ เอฟ ซี ลุมล้อมนะคะ เพราะความน่ารักของหนูนี่เองนะคะ น้องแอมชลธิชา สาวน้อยคนเก่ง แห่งชานุมาน น่ารักตลอดเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลย <laughs> ชื่นใจนะคะเนาะ อยากเป็นดาราวันนั้นนะคะ <laughs> ได้เลยจ้า สวยแบบนี้นะคะ ไม่มีใครเกินนะคะ แม่แม่บอกว่านะคะ อะนิอะ ยิโนะโมะโตะวะ โออิชิ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ ดาราใหญ่วะนะ <laughs> โอ้ยทักทายจ้าเจ้าสาวอะจ้าสาว ดาราสาวท่านหนึ่งวันนั้น <laughs> น่ารักนะคะ เรื่อง แล้วจ้าสำนักแสดงละครช่องวันอีกวันนานเกินรอแล้วละจ้าวะ แม่แม่ เอฟ ซี แซวนะคะ หมดนะคะ เป็นขวัญใจแม่แม่ฝึกฝน ไปสักวันต้องเป็นของเรา น่ารักนะคะ ลาย ขอลายเซ็นไว้ก่อนไหมวันนั้นดังใหญ่แล้วดาราน้อย ของเราน่ารักที่สุดนะคะสวยค่ะเป็นกำลังใจให้ จัดไปค่ะสวยน่ารักขนาดนี้ค่ะอย่าเลยเป็นดาราเหนื่อยนะคะเป็นนักร้องดีแล้ว ขอให้มีเพลงปังๆออกมาเด้อวันนั้นนะคะ <laughs> สวยน่ารักนะคะ น่ารักมากเลยน้องแอมนะคะ <laughs> อ่านไปยิ้มไปแอดย่าอ่านคอมเมนต์นะคะของแม่ๆนะคะใต้คอมเมนต์อยากเป็นดาราตอนนี้ก็ใกล้ละลูก คนรู้จักเยอะแล้วสะสมความน่ารักแบบนี้ ดาราใกล้แค่เอื้อมนะคะ <laughs> ได้เป็นแน่นอนจ้าสวยขนาดนี้หนูแอมสู้ๆจ้าว่านั่นรอชมผลงานลูกสาวจ้านะคะแม่แม่ เอฟ ซี รอชมผลงานดาราน้อยของเรา อืมแน่นอนอยู่แล้วนะคะ สาวน้อยคนเก่ง ดาราไม่หนีไปไหนวะนั้นใกล้ๆนี่ละจ้า <laughs> น่ารักเป็นที่สุดนะคะ สวยเก่ง น่ารักนะคะ ไม่มีใครเกินจริงๆนะคะยอมรับเลยคนเก่งของแม่ๆ ธิดาน้อยขวัญใจมหาชนนะคะกับเสียงใสเพราะมากๆ ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะสวยใสใจบุญอีกต่างหากนะคะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อนะคะดาราน้อยของเราแม่แม่พ่อพ่อเอ้ยอยากจะ น่ารักนะคะ คนอะไรนะคะสวยนะคะ ทั้งสวยทั้งน่ารักนะคะ น่ารักเป็นที่สุด ไม่ได้โอยไม่ได้ยอนะ หลงรักตั้งแต่ไม่เห็นตัวจริงแล้วแม่แม่พ่อพ่อเอ้ย เห็นตัวจริงแล้ว ยิ่งรักจ้า <laughs> น่ารักที่สุดสาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน เสียงใสๆ ใครไม่รักนี่ไม่ใช่แล้ว น่ารักเป็นที่สุดเลยค่ะ เป็นขวัญใจแม่ๆพ่อๆด้วยนะคะเนาะ อุ้ยอยากเป็นดารา <laughs> ตอนนี้ก็เป็นดาราอยู่แล้วนะคะ ขวัญใจพ่อๆแม่ๆนะคะ เสียงสดใสความสวยน่ารักไม่มีใครเกินนะคะ น่ารักจริงๆ ไม่มีเสริมแต่งไม่มีมารยาเขาเรียกว่านะคะ น่ารักที่สุด ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้แอดย่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดย่าจันหอมสตอรี่นะคะ ขอบคุณมากๆ คนไหนที่เข้ามา ติดตามยังไม่ติดตามนะคะ ชอบก็กดติดตามนะคะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ ในทุกๆวันขอลูกสาวสมใจมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ทั้งร้องทั้งเรียนนะคะ เหนื่อยแค่ไหนนะคะ เราไม่เห็นสาวน้อยคนนี้เหนื่อยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ทั้งคืนงานติดงานนะคะ แต่ลูกสาวแกร่งนะ ยอมรับในตัวลูกสาวมากเลย เก่งมากค่ะแม่แม่เอ้ยนะคะ คนอะไรน่ารักนะคะ น่ารักแบบ ไม่มีคำที่ตำหนิเลยนะ เพราะว่ามีจิตใจที่ดีงามนะคะ ขอให้หนูพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนดีๆนะคะ มีจิตใจเมตตาปราณีนะคะ ขอให้หนูรวยๆปังๆ ขวัญใจมหาชนตลอดไปแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอหนูมีความสุขในทุกๆวันดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ คนเก่งของแม่ๆ สวัสดีค่ะ